English on Tour ร่วม on Tour โดย Isuzu Mu X วันนี้นีน่าจะพาคุณผู้ชมมานั่งรถกระเช้าไฟฟ้าชมวิวสวยๆ บนยอดเขาบาน่าฮิลเมืองดานังประเทศ Vietnam กันค่ะ ตื่นเต้นสุดๆ ไปเลย เคเบิลคาร์ของบาน่าฮิลได้รับการบันทึกลงกินเนสบุ๊กว่าเป็นเคเบิลคาร์ที่สูงที่สุด ยาวที่สุด แล้วก็วิ่งโดยไม่แวะพักด้วยค่ะคำว่าสูงที่สุด highest highest ยาวที่สุด longest longest ไม่แวะหยุดพัก non stop non stop คุณผู้ชมคะนีน่าเนี่ยกลัวความสูงสุดๆไปเลยค่ะ ถ้าเราอยากจะถามใครนะคะว่า คุณกลัวความสูงหรือเปล่า Are you scared of heights? Are you scared of heights? คุณกลัวความสูงหรือเปล่าคำว่า heights heights แปลว่าที่สูงสูงค่ะ แต่นีน่ากลัวสุดๆไปเลยค่ะ วันนี้สนุกมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ Isuzu Mu X สวัสดีค่ะ